วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านขี้นาก ดำเนินการจัดประชุม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ 1 ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือ COVID-19
ดาษเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพความสำเร็จนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับ มี เสียงออกมาว่าการเรียนการสอนออนไลน์นั้น จะให้เทียบกับการเรียนการสอน onsite เป็นไปไม่ได้ ซึ่งข้อนี้ผมก็ยอมรับครับว่าเป็นความจริง แต่ก้าวแรกของเราเราทำได้ ในปีที่ผ่านมาเราก็มีความภูมิใจแล้วก็ มีการนำเอาข้อ พัฒนาแล้วกำลังจะเป็นประเทศที่พัฒนาต่อไปนะครับ ก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะคนในวงการศึกษาของปกติ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับบทเรียนออนไลน์ เรายังใช้ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนแบบ onsite ซึ่งตรงนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมสังเกตเห็นและพบเห็นได้ชัดก็คือทักษะในการใช้นะครับ แม้แต่ผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองก็ยังรับรู้รับทราบว่าอ๋อนี่ การเรียนออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์มของ Google เนี่ยมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงเรียนได้อย่างไร ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ ประสบการณ์ของพวกเราที่ ครับในเบื้องต้นนะครับ ผมก็ขออนุญาตเป็นการสอนออนไลน์ ในวันที่วันนี้คือวันแรกนะครับ ที่กลุ่มของเราเริ่มมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ไปล่วงหน้า
สวทเมื่อวันที่ 11 นะคะ ก็คือจะเริ่มปฏิบัติการ เปิดภาคเรียนของโรงเรียนนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 17 พฤษภานะคะ เราก็จะเปิดเริ่ม ทำ หน้าที่ของเรานะคะ ใน การเตรียมความพร้อมเพื่อเปิด เรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการ ทีนี้ เราก็ต้องมาเตรียมความพร้อมกันก่อนเพราะว่า
เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมข่าวสารของโรงเรียน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ